ใครเอาบองมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
ปาเลยปาเลย นี่งูสองหัว
อาร์ตแกซื้องูทำไมเนี่ย
ฉันว่าจะแกล้งคนแถวนี้ซะหน่อยอ่ะ
คนแถวนี้เหรอใครอ่ะ
ฉันไม่รู้แหละใครผ่านมาแถวเนี้ยฉันแกล้งหมดแหละ
เฮ้ย มันจะดีเหรอวะ
ชีวิตเราอ่ะก็ต้องมีสีสันบ้างดิจะใช้ชีวิตเรียบง่ายมันน่าเบื่อว่ะเพราะแกชอบใช้ชีวิตเรียบง่ายเงี้ยแกถึงโง่ดักดานอ่ะ มารีบไปเถอะ
แกฟาดงูโดนฉันเนี่ย
เอาเหรอ
ว่าแต่แผนเป็นยังไงอะ
ฉันจะเอาบองอันเนี้ย วางไว้แถวนี้แล้วพอคนผ่านไปผ่านมาต้องสะดุดตาแน่ๆแล้วก็จะมาดูมาเก็บตัวนี้ใช่ป่ะ
อ๋อ
พอคนมาเก็บอ่ะฉันอ่ะจะเอางูเนี่ยโยนใส่
แล้วมันจะไม่เป็นไรเหรอวะ
เฮ้ยจะเป็นไรได้ไงแล้วก็หลบสิวะอย่างโง่สิ วางเลยวางเลยวางเลยนะแถวนี้แหละแถวนี้แหละ หลบเร็วหลบ เฮ้ยเหยื่อรายที่หนึ่งมาแล้วโด
ว่ะ
นั่นมันอะไรอ่ะใครวางทิ้งไว้ ไปดูดีกว่า
เฮ้ยอาร์ตนั่นมันพี่ชาร์ปนี่หว่าแกจะแกล้งพี่ชาร์ปเหรอวะ
ไหนไหนก็ไหนไหนละฉันจะได้เปิดตัวสักที <laughs> ฉันน่ะคือสาวกสารแหน่ห้าวเป้งคนชอบแกล้งเว้ย <laughs> เฮ้ยลงมือกันเลยเร็วเร็ว
ใครมาวางบองไว้แถวนี้
งูสองหัว วิ่งหนีไม่คิดชีวิตเลย เฮ้ยรีบไปเก็บงูมาดิ ได้แกไปเก็บมารู้
สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
ดูซิใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป มา
เฮ้ยอะไรเขียวๆนะ
เฮ้ยเหยื่อรายสองมาแล้วว่ะโด
ใครเอาบองมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
เอาเลยเอาเลยปาเลยปาเลย เฮ้ยหายไปไหนแล้ววะโด
นั่นดิหายไปไหนวะ
แกคิดจะมาแกล้งนินจาลอบสังหารอันดับหนึ่งอย่างฉันงั้นล่ะ ฉันเห็นเหตุการณ์หมดทุกอย่างแล้ว
นั่นมาอะไรอ่ะใครวางทิ้งไว้ไปดูดีกว่า
คนที่ชอบแกล้งคนอื่นน่ะมันก็จะต้องโดนแกล้งกลับแบบนี้บ้าง
ฉันจะเลิกแกล้งคนอื่นแล้ว